คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW อีกแล้วนะครับผมแล้วก็มาอยู่ในเกม Aztec Bonanza ของค่าย PP นั่นเองนะครับทุกคนก็เอาทุนมานะครับวันนี้มันมีเหลืออยู่แล้วในบัญชี 1,400 ก็ขออนุญาตเล่นเกินมาหน่อยละกันนะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้จริงๆผมได้บอกไว้ว่าแค่1,000 เดียวนะครับทุกคน อันนี้ก็ขี้เกียจถอนออกแล้วก็ลองจัดมาเกมนี้ทุน หนักหน่อยทุกคนเพราะว่ามันกว่าจะเปิดทุกฟีเจอร์อาจจะ มันไม่ได้ง่ายนะครับทุกคน อาจจะหมดก่อนได้ถ้าเอามาน้อยๆนะครับ ยังไงเอ่ย ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ Aztec เนี่ย มันเป็นเกมแนวคนป่าด้วยเนาะ สาย dark เปล่า ยังไงเอ่ยมีต่อหรือเปล่าตัวไม่มี แหมพอทุนมาเยอะนี่ก็ปั่นเร็วหมุนเร็วเลยนะทุกคน <laughs> ห้าวห้าวโอเคเปิดแล้ว1ช่อง ตวบเขาให้ไปอีกที อันนี้ได้อยู่แล้วนะแล้วก็มีอะไรก็หัวใจช่อง3โอ้โหไม่มา ได้ช่องเดียว มันต้องจัดเบ็ดเท่าไหร่เนี่ย30ไปเลย พอแล้วครับทุกคนพอแล้ว <laughs> มันกดไม่ได้แล้วมันต้องมาเพิ่มรายจ่ายด้านล่างเนาะมันตันแค่10มา หัวใจหรือว่าดอกจิกก็ได้โอ้โหสลับกันเฉย ดอกจิกมาช่อง2โอ้โหไม่มา อุ้ยหัวใจมา80ครับดอกนี้ โอ้โหไม่มีต่อ โอ้โหเสียดายนะครับสีน้ำเงินโอเคมีหัวใจ ไม่มีต่อนะ โอ้โหได้ดอกเดียวทั้งนั้นเลยทุกคน มีเบ็ดเท่าไหร่มั้งเนี่ย27ไปก่อน มันลดไวมากเลยทุกคนมันต้องลง bet สักหน่อยก่อน เดี๋ยวค่อยเพิ่มเอาหาจังหวะเอาเนาะ ดูหน้าลาย ดูหน้าลายแล้วแบบ โอ้โหไม่ไหว อัดเกินไม่ได้ครับทุกคน โอเคสวยมีต่อหรือเปล่ามีต่อครับทุกคนดอกนี้ เปิดแล้ว1ช่อง แล้วก็มีต่ออยู่แล้วนะ พระจันทร์มา โอ้โหได้หัวใจสวยเปิด2ช่องแล้วครับทุกคนเบ็ด18นะครับตอนนี้ โอ้โหเปลี่ยนเป็นสีเขียว จบเลยทุกคนเปิดได้แค่2โหกว่าจะได้4นี่ก็ต้องประมาณ8คอมโบนะทุกคน มันยากอยู่นะครับเนี่ย เอ้า โหลดอะไรเนี่ยเน็ตช้าเหรอค้างเฉยเลย เอาได้กำไรนิดๆหน่อยๆพอแล้วถ้างั้นนะทุกคนถ้ามันได้เนาะ มองดูแล้วก็ ไม่ค่อย work นะครับช่วงนี้ <laughs> นะจัดมา bet 30เหมือนเดิม เผื่อได้ดอกหนักๆนะทุกคน เดี๋ยวผมได้แล้วสัก300ก็เอาแล้วทุกคน500ก็เอาแล้วนะ เอาทุนมากมาแลกกำไรน้อยเนี่ยมันง่ายนะทุกคนแต่ถ้าจะเอาทุนน้อยมาแลกกำไรเยอะๆมากๆเนี่ยมันยากอยู่แล้วนะครับลองดูนะ มาลุ้นกันนะทุกคน ไม่มา ตอนนี้เหลือ700แล้วนะครับทุกคน600กว่าแล้ว โอ้โหเงียบเลย หมุนเร็ว โอเคสวยเข้า เปิดแล้ว1ช่องโอ้โหสวยครับดอกนี้น่าจะแพงอยู่นะ ตวบเข้าให้แล้วก็มีต่อครับทุกคนเปิดแล้วครับ2ฟีเจอร์ครับตอนนี้ แล้วก็เป็นอะไรเอ่ย เป็นสี่เหลี่ยมโอเคมีสีเขียวมีสีเขียวเชื่อมกับไอ้นี่อยู่แล้วนะทุกคนเต็มหน้าไปดิ แล้วก็มีต่อเปิดฟีเจอร์ที่3นะครับทุกคน มามีต่อด้วยนะ เอาดิ มีต่อหรือเปล่ามีต่อครับเรียบร้อยเปิดครบฟีเจอร์4แล้วนะทุกคน4ช่องเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เข้าไปที่445ก่อนไปเข้า free spin นะครับทุกคนมาจนได้นะครับ bet 30พอดีเลยที่ผมเพิ่มขึ้นมา โอเคสวยยังได้ต่อ หัวใจ สีน้ำเงิน โอ้โหไหลครับทุกคนมาดิ1,000แล้วนะ ผมกำไรนิดๆหน่อยๆผมบอกแล้วนะ ผมพอเลยทุกคนโหกว่าจะเปิดได้นะ <laughs> สลับ bet ไปสลับ bet มาอย่างเยอะ สวย โอเค อันนี้เป็นอะไรเอ่ย สีน้ำเงิน โอ้โห ไม่เยอะเท่าไหร่นะ สีส้มมา สวย แล้วก็ยังไงเอ่ย โอ้โห ไม่มีต่อ ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับทุกคน มันหน้าลายมันยังไม่สุดเนาะ แต่ก็พอเถอะทุกคน <laughs> หนีดีกว่าถ้าได้กำไรแล้ว โห ขนาดเอาทุนมาเยอะนะเนี่ย เกือบไม่รอดนะครับ สวยครับ 1,700 แล้วทุกคน มีหลายต่อไหมไม่มี ดอกสุดท้ายแล้วครับทุกคน มา ก็เป็นฟีเจอร์พิเศษนะครับทุกคน เสกอะไรเอ่ย โอ้โห เสกสีเขียว ทำไมไม่เสกเป็นสีส้มเนี่ย โอเคทุกคนก็ไม่เป็นไรพอเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็จบไปที่ 1,710 นะ ก็กำไรประมาณ 900 เนาะ เพราะเราเอามา 1,400 นะครับ ทุน โอเค ก็ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็รอดอยู่นะทุกคน บายครับ